ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้ว ให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจริงๆ
ฟังอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอ มองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอ
เป็นยังไงก็ต้องไปให้สุด สิ่งที่ให้เธอไปไม่มีใครจะหยุดฉันได้ That's alright I gonna miss you That's alright I gonna kiss you
อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมอยู่กันที่ RAN MOVE เหมือนเดิมนะครับผมเป็น อี พี สามนะครับผมแนวคลาสสิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมอยู่กับอ่าเวอร์ซาเช่นะครับผมหรือ วี ไอ นะครับผม อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้มาอัปเดตราคาของกันหน่อยดีกว่าเพื่อนๆนะครับผมไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อ่ายังไม่ทราบราคานะครับผมหรือว่ากำลังแบบเตรียมงบอ่ามาเล่นอยู่นะครับผมเออนะครับก็อ่าอย่างทุกคลิปอะนะครับผมผมก็จะแนะนำอ่าผู้อ่าเพื่อนๆทุกคนอยู่แล้วนะครับว่าเล่นตามงบประมาณที่ตัวเองไหวนะครับผมไม่ต้องไปใส่สุดขนาดนั้นนะเออนะครับผม เราเราอยากมาเสพบรรยากาศเราก็ใช้งบที่มันพอดีแล้วกันนะครับผม อ่ะ อ่ะโอเคครับตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเออผมขอพูดอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมทาง จี เอ็ม เนี่ยเขาได้รี patch อะมาพักใหญ่แล้วนะเออเออมีการอัพ patch นะครับผมก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมันมีการเพิ่มสมาชิกกิลด์ในกิลด์ด้วยนะนะครับเออนะครับผมเป็นตอนแรกมันได้ประมาณกี่ตี้นะ เออเอ้ยขออภัยมันได้ยี่สิบสี่คนตอนนี้มันได้เป็นสามสิบสองแล้วมั้งนะนะครับผมเออนะครับผมมีตีหลายตีที่เขามาลงกันอ่าขออภัยครับมีกิลหลายกิลที่เขามาลงกันใหม่นะครับผมเยอะมากๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นอ่า บรรยากาศตลาดละกันนะครับผมตอนนี้เป็นบรรยากาศตลาดอยู่เวลาอยู่ที่ห้าทุ่มสี่สิบนะครับผม อ่ะโอเคก็คือโปรใหม่นะครับผมอ่าเรียกว่าหรือว่าทับสายฟ้าเนี่ยนะครับผม ตอนนี้โปรเนี่ยพ่อค้าตอนแรกอะโปรมันมาใหม่ๆอะมันอยู่ที่พันสองมั้งคือใครที่แบบว่าไม่สะดวกเติมสี่พันนะนะครับผมก็พวกแบบชุดทับอาวุธทับอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราหาซื้อแล้วเนี่ยมันไม่มีนะครับผมก็โปรเดือนนี้มันเป็นทับสายฟ้าอยู่นะครับผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมเออนะครับก็ซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับผมเขาก็จะประกาศขายอยู่เนี่ยแหละนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใคร จะไปรับในกลุ่มซื้อขายก็ได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มซื้อขายไว้ใต้คลิปให้นะครับผมจริงๆผมก็แปะไว้ให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับอันนี้ก็เป็นโปรแล้วนะครับผมเออมันเป็นของที่เราต้องมีนะเพราะว่ามันทำให้ตัวละครเราเนี่ยมี status ที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมความแรงแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับ แร่นะครับผมคือ ผ่านมาแค่ไม่เท่าไหร่อ่ะคือคน มันเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่ะประชากรมันเยอะขึ้นอ่ะนะครับแล้วแร่มันขาดตลาดนะครับผมเออแล้วคือ ตอนเนี้ย วัยที่มาเล่นแลนยุคเนี้ยในแพทใน อี พี สามเนี่ยส่วนมากก็แบบเออเป็นวัยทำงานกันหมดแล้วเนาะเออก็ หลายๆคนก็มีกำลังอะไรเงี้ยครับมาถึงก็มาจัดแร่ชุดใหญ่ <laughs> ขาตลาดนะครับผมเออตอนนี้ล่าสุดเนี่ยอัปเดตมาเป็นกองละเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับมาลงมาพ่อค้าเขาลดหย่อนให้ลงมาห้าสิบห้าอยู่พักหนึ่งมั้งนะ ไอตอนที่ห้าสิบห้าก็ไม่เร่งทำของกันหรอกนะเออตอนที่เจ็ดสิบปุ๊บแย่งกันซื้อนะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้ก็แลกราคาเจ็ดสิบนะนะครับผมสามสิบทับเจ็ดสิบนะหนึ่งกองนะครับผมก็ เตรียมใจกันไว้ เฮ้ยเฮ้ยแต่ไม่ต้องแต่บางทีเราก็ต้องเชื่อมั่นในดวงเรานะเว้ยผมผมเคยอ่ะไอ้ที่ผมทำคลิปไปอ่ะเห็นว่าเออเห็นว่าผมสิบกองได้บวกเก้าต้องสามชิ้นนะเออแต่พอถุงมือนะเบื้องหลังไม่มีใครรู้นะครับ <laughs> ไปบวกถุงมือล่อไปสิบเอ็ดกองแล้วบวกเก้าโอ้โหขึ้นแปดสี่รอบไม่ขึ้นเก้านะเพื่อน ใช้ดวงไปหมดกับไอ้สามกองนั้นไปแล้วไงเออนะ อ่าแล้วก็เงิน M นะครับเงิน M ก็ยังไม่ได้สูงมากนะเงิน M ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม นะไม่ไม่เกิน สองจุดห้า นะเพื่อนๆนะครับผมเออราคาเงิน M นะใครที่สายวอลก็เอาเงิน M ไปกดกล่องข้าวกันแล้วกันนะแบบผมเนี่ยตอนแรกกดไปกดมาไม่คิดเลยหรอกหลังๆมาแม่งติดกล่องข้าวแล้วกดทุกวอลนะครับผม <laughs> อ่าโอเคนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะหลักๆก็จะมีประมาณนี้มั้งส่วนอาวุธอะเออ เดี๋ยวเซตบวกสิบนะธนูนะครับเซตบวกสิบผมบอกก่อนว่าราคาตอนเนี้ยมันอาจจะขึ้นไปที่หมื่นกลางๆแล้วผมบอกไว้ก่อนนะครับผม เออเพราะว่าราคาแรกมันขึ้นมาเจ็ดสิบนะเพื่อนๆนะครับผม ประมาณ น่าจะประมาณหมื่นสามอะหมื่นสามนี่มีคนรับอยู่นะผมเห็นน่ะแต่ไม่มีคนขายนะครับ เออต้องคือต้องรับแบบจังหวะดีๆอะแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เออหมื่นห้าเผื่อจะมีคนขายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะเออนะครับผมเซ็ตนูสองร้อยบวกสิบนะเพื่อนๆนะครับเซ็ตหมัดก็แพงนะครับผม แต่ก่อนนี่แบบ ห้าพันแปด หกพันนี่คือชิวๆเลยนะครับหลังๆมาไม่ได้นะลองลองไปโพสขายเซ็ตนูบวกสิบ แปดพันดิ <laughs> ไม่ถึงห้าทีบินนะครับผมแป๊บเดียวเออ อ่ะโอเคแล้วก็อาวุธนะครับผมอาวุธแดนนะครับผมบางสายอาชีพก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเพราะว่าประชากรมันเยอะจริงๆคือถ้าเกิดใคร ใครไม่ได้มาเล่นจริงจังเนี่ยอยากมาเดินดูตลาดอยากมาดูหรือว่าอยู่ในกลุ่มซื้อขายอะไรเงี้ยนะครับผมจะเห็นเลยนะครับผมว่าประชากรเยอะมากเดี๋ยวผมดูกลุ่มซื้อขายให้สักครู่นึงว่ากี่คนแล้วผมไม่ได้อัปเดตมาหลายอาทิตย์ เอ่อ ยังอยู่ที่ สามพันหกร้อย คนนะครับผม สามจุดหก นะครับโหเยอะนะเออนะครับผม สำหรับขึ้นชื่อว่าแลนเถื่อนนี่ สามพัน กว่าคนนี่ถือว่าเยอะนะในในกลุ่มซื้อขายนะครับแต่คนเล่นจริงอ่ะผมว่าคือตอนที่ผมลงไฟฟ้าอะไรอ่ะผมลองดูโรงเรียนในวอลอ่ะมันเต็มโรงเรียนละห้าสิบ ห้าสิบหมดเลยอ่ะเออนะครับผม มันมันมันนะครับแล้วก็ อะไรอีก อาวุธแดนอาวุธแดนตอนนี้แพงสุดก็น่าจะเป็นธนูพาวนะครับผม เออนะครับธนูธนูแดนพาวนะครับราคาเดิมๆตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้นะ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ บวกสิบราคาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ออกนูแดนพาวบวกสิบนี่ ขี้เหร่ขี้เหร่เลยตอนนี้ที่เห็นเขาขายกันอะ เจ็ดพันห้าร้อย ยังไม่ค่อยมีคนขายนะเออแต่ว่าผมขอยืนพื้นไว้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ละกันนะที่ที่ผมเห็นมานะพูดตามสิ่งที่ตัวเองเห็นนะครับผมผมไม่ได้เป็นคนกำหนดราคานะคือผมก็เก็บข้อมูลในกลุ่มซื้อขายที่เขาขายกันเท่าไหร่ส่วนมากอะไรอย่างเงี้ยก็มาทำคลิปอัปเดตให้นะครับผม เออนะครับแต่ ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยราคามันแพงนี่นะคือมันอยู่มันมันเล่นได้หมดมันอยู่ที่กำลังเรา นูบวกเก้าเวลาลงวอยิงได้เยอะกว่านูบวกสิบยังมีเลยเออ เนี่ยผมใส่ชุดบวกสิบเนี่ย <laughs> ผมยังแตกเลย <laughs> ผมยังตายเลยนะมันตายมันได้หมดนะครับผมมันมันเป็นมันเป็นแนว อี พี สาม คือมันเป็นแนวที่แบบว่าใช้ความสามัคคีคือมันมันนับ skill กันอยู่แล้วนะครับผมเออ นะครับตามกำลังตามกำลังนะครับอย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะครับบางคนเข้ามาเล่นนูนูบอสพาวก็ได้นะครับผมเพราะว่าส่วนมากคนก็ใส่เซ็ตสองร้อยกันอยู่แล้วนะเขาไม่ค่อยได้ใส่เซ็ตหลบกันนะครับผมถ้าเกิดเขาจะเอาเซ็ตหลบไปแก้ทางนูบอสพาวนูบอสพาวมันใส่ ไม่กี่ไม่กี่คนอะไรเงี้ยมันก็แก้ทางกันลำบากนะครับส่วนมากเขาก็จบกันที่เซ็ตสองร้อยกันหมดนะครับผมเออประมาณนั้นนะครับเนี่ยแหละก็มาอัปเดตคร่าวๆให้ให้ทราบเท่านี้แล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆเคยถามผมว่าเอ้ยไอของทับชุดทับอะไรเงี้ยมันต่างกันยังไง status แต่ผมบอกก่อนนะถ้าเป็นชุดทับถาวรอาวุธทับถาวรนะที่มันไม่ใช่เจ็ดวันนะครับผม status ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันที่ความสวยงามนะครับแต่ความสวยงามทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันก็แยกออกเป็นสิ่งที่เราชอบอีกนะครับมันพูดกันลำบากบางคนชอบแสงดาวแต่ส่วนตัวอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ได้ซื้อแสงดาวเพราะว่าตอนนี้มีคนขายแสงดาวอยู่แค่พันสามเองนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ชอบเงี้ยผมก็ผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมซื้อโปรใหม่มาพันสองเพิ่มเงินอีกร้อยนึงก็ได้แสงดาวแล้วถูกต้องไหมเออนะครับ ตอนนี้ก็เลยแบบอยากเปลี่ยนแนวมาแบบเออใส่อาวุธใหม่ๆอัปเดตในเซิร์ฟมั่งนะครับผมอาจจะกลับไปใส่นู นูเฟนเด็กก็ได้นั้นเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมมีอยู่อันนึงเนี่ยผมก็ยังไม่ปล่อยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเผื่อเบื่ออันใหญ่ไงอยากกลับไปใส่อันเล็กนะครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟมีใส่แค่สองสามคนเองมั้งนะครับ เออนะครับ อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ โอเคมีอะไรอีกอ่ะไม่มีแล้วนึกออกแค่นี้ <laughs> นะครับก็อันนี้คือเอามาอัปเดตของแบบที่มันมีราคาในเซิร์ฟแล้วกันนะครับผม เออนะครับ มันมีหมดอะเซิร์ฟเนี่ยจะเอาดราม่าไม่ว่าจะเป็นดราม่าสายฟาร์มเออวออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีมีเยอะนะครับ <laughs>
ไม่ต้องคอยถามว่าฉันอยู่ไหน
เออใครชอบเสพบรรยากาศแบบไหนก็จัดไปนะฮะ
เก็บไว้รูปของฉันที่เธอถ่าย ไม่ต้อง
เซตบวกสิบอะเยอะสุดอะจะเป็นหมัดนะเซตนูคนยังไม่ค่อยทำกันนะครับเซตหมัดอะ
กลัวทนไม่
ตีหมัดเขาจะใส่เซตบวกสิบกันค่อนข้างเยอะนะเซตนูยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เซตนูยังใส่บวกเก้ากันอยู่นะครับ
คิดจะไม่คิดแต่ก็คิดทุกที
เพราะว่าหมัดปิ้นน่ะจริงๆอ่ะคือถามว่าเขาทำถูกไหมทำถูกนะคือหมัดปิ้นน่ะ เพราะว่ามันต้องแบ่ง status มันไม่เหมือน deck ล้วนถูกต้องไหมมันไม่เหมือนนักนูอ่ะทีนี้พอหมัดปิ้นมันมันเฉียด status ไปลงปิ้นเนี่ยคือความอ่าป้องกันมันก็จะต่ำนะครับเขาก็เลยต้องดันเซตตัวเองเนี่ยขึ้นไปบวกสิบเพื่อที่จะได้ยืนเล่นใน war ในสงครามต่างๆได้นะครับผมก็มองว่าเขาทำถูกนะครับผมที่ทำเซตบวกสิบมาเล่นนะครับแล้วโหดด้วย คือคือผมบอกงี้คือมันจะมีอ่ามีเพื่อนๆอ่ะหลายคนเหมือนกันที่ถามว่าเฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้เล่นแต่นูเล่นแต่นู คุณอ่าจริงๆอ่ะไม่ได้เล่นแต่นูหรอกแต่ว่าในในคลิปที่เราเห็นนะมันคือธนูไงแต่ถ้าเกิดคุณไปลงไฟฟ้า นะครับแต่ละอาชีพผมบอกก่อนนะแต่ละอาชีพแบบมันจะมีจุดเด่นแต่แต่ละอันอ่ะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตีนูอ่ะโหยคนเล่นเยอะนูโหดเหรอครับนูโหดเหรอครับลองเอานูไปชนกับหมัดในไฟฟ้าดิแตกยับนะครับผมเออลองไปเจอตี้ดาบปิ้นอย่างเงี้ยเออนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปเจอกันใน war หมัดกับดาบปิ้นมันก็ต้องเสียเปรียบนูเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าธนูระยะ skill หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันไอ้นี่กว่านะครับผมมันมันนับอะไรได้กว่านะครับผม ด้วยจำนวนคนเยอะอยู่ดีจะวิ่งเข้าไป skill ทีเดียวตายหมดมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออและอีกอย่างคือธนูถ้าเกิดนับสี่คนอย่างเงี้ยถ้าเกิดพร้อมว่าสี่คนมันก็แตกอยู่แล้วนะครับผม มันมีจุดเด่นคือผมผมก็เลยเวลาผมตอบผมก็เลยไม่ได้ตอบว่าอาชีพไหนมัน มันโหดสุดนะเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าแต่ละอาชีพมีจุดเด่นของตัวเองนะครับผมในไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหสายปิ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาบปิ้นหมัดปิ้นเนี่ยโอ้โหโคตร โอ พี เพื่อนๆนะครับผม <laughs> เออวิ่งผ่านนูก็ตายแล้ว <laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มาพูดเท่านี้แล้วกันนะครับมาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ได้ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยนะครับผม นะครับเออด้านหลังยังไม่ได้นี่เลยนะครับ นะครับถ้าเกิดใครอ่าชอบคลิปหรือว่าไม่ได้มาเล่นแต่ชอบดูบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
และฉันก็จะไม่ยอมให้ใจของเธอเปลี่ยนไปรักใคร และฉันก็จะไม่